สวัสดีครับทุกท่านนะคะ ตอนนี้ค่ะ หนูอยู่ใน map Blox Fruits ค่ะหนูควรเลือกทีมอะไรดีคะ
จะเป็นทหารหรือจะเป็นศัตรูฉันหรือว่าจะเป็นโจรสลัดทีมฉันไง
โจรสลัดดีกว่า หรือเปล่า เป็นโจรสลัดดีกว่าค่ะ คุณเกสก็เป็นโจรสลัด เย่
ว่าไงเด็กใหม่
<laughs> มีพลังการ combat นะคะ
คอมแบทก็คือการต่อยเพื่อน
เย่ เฮ้ย
นี่คือตามผมมา
นี่คือการ walk ค่ะ นี่การวิ่ง
เด็กแบบลื่น
ก็มีการหลบเป็นการพุ่ง เฮ้ย หนูสูงขึ้นนะคะว้าว
ไอ้ชิ
หนูตัวแล้วแน่เลย ไม่มีท่าทักทายด้วยอ่ะ
ดูไม่ต้องสูงขึ้นมันสูงขึ้นอยู่แล้ว ถ้าเราบอกคุณมันจะสูงให้อยู่เลย เพื่อนอยู่ที่ jungle นะ
เดินดีกว่า
เดี๋ยวฉันจะกลับไปที่บ้าน โอเคเปล่า กดกลับบ้านแป๊บ
Quest Giver
ว่าไง
Quest บทเลือก Quest โอเคค่ะ
เพื่อน
เลเวล0
ว่าไงเด็กใหม่
ถ้าฆ่าคน5คน ได้300เงิน350โอเคค่ะ
ว่าไงเพื่อน
ยืนยัน รับ quest แล้ว โอ้ สวัสดีค่ะนะคุณเกสโอ้คุณเกสมีดาบด้วยนะคะ
คุณต้องกดเข้าไปคนนี้แล้วก็คุณกด vanish
รับมาแล้วอ่ะ
ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า แล้วเขาก็ให้
นี่ค่ะ
quest คุณมา แล้วเมื่อคุณกดยืนยัน
ออกไม่ได้
คุณก็จะได้รับ quest
นี่ค่ะ
แล้วผมก็จะพาคุณมายังจุดต่อสู้ที่คุณจะต้องไปทำ quest นะ
โอ้สุดยอด
คุณตามผมมานี่เลย
นี่ค่ะ
อันนี้คือจุดทำ quest เอง ก็คือมันมีสองทาง ผมเลือกทางนี้เลยกัน ก็จะมีนี่ อันนี้เป็นพวกเขาเนี่ย
อันนี้เหรอคะ
ดูดีๆ จะเป็นชื่อของคนนั้น ก็จบสีซะ
ทุกคนเรียกว่า5กันหมดเลยค่ะ
แล้วฉันจะสอนทุกคนนะ ก็ถ้าเราไปเลเวล1เนี่ยก็ต้องกดคำว่าหลบเพื่อจุกหลบ แล้วนายก็จะฆ่าได้ทีละคนทีละคนเอง แต่ด้านนายสู้ตัวต่อตัวนายจะตาย
นี่ค่ะ วิ่งดีกว่า
ไม่ต้องวิ่งจุกหลบฟแชวฟแชวฟแชวโอ้ยตกเอ้ยตกตก
เออคุณเกตตกน้ำอ่ะ โอ้คุณเกตขึ้นมาได้แล้วค่ะ
คาตานะฟันไปเลย คาตานะฟัน
โอ้
ผมจะสอนคุณให้คุณกดคำว่าคอมแบทแล้วคุณก็กด ไปเรื่อยแล้วมันก็จะต่อยให้คุณเอง
โอ้ ลืมกดคอมแบท <laughs> สุดท้ายวิ่งไปเฉยๆ
โอ้ แล้วอันนี้ก็คือ
โอ้คุณเกตแย่งตีหมดเลยค่ะ
ผล มันจะมีผลปีศาจอยู่ผลหนึ่ง คุณสนใจกินไหมสปินน่ะสปินน่ะ
ฮะ มันคืออะไรคะ
เดี๋ยวผมจะให้คุณ มันเป็นไอเทมที่
โอ้สวัสดีค่ะเพื่อนใหม่ นี่ค่ะ เฮ้ยไม่ชกคุณเกตไม่ได้ <laughs> ไม่เปิดโหมด PVP แต่ต่อยคุณเกตเมื่อกี้ ค่ะมันคืออะไรคะ ผลผลผล
อ้าว
ค่ะ
ผลปีศาจฉันอยู่ไหน
เย่
นั่นผลปีศาจฉัน
ไม่รู้ค่ะ
เอาออกไม่ได้อ่ะ
มัน
ให้เธอช่วยฉันหน่อยสิ
ปกติมันโยนทิ้งไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไว้ในคอมก็สามารถโยนทิ้งได้
มานี่หน่อย
ค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผลปีศาจฉัน ไออยากโยนให้ยูแล้วไอต้องกดปุ่มไหน
เลือกจะเก็บหรือเปล่า
เลือกจัดเก็บกดแล้ว
ไม่มี
ไม่ได้
ไม่ได้อะค่ะ
ไม่อยากให้ผลสปิน
สงสัยหนูต้องไปซื้อเอง ค่ะไปตีคนอื่นต่อดีกว่าไปตีคนนะ ปุ่มแซดนี่คือ
ไม่หรอก อยากให้ผลสปินนายอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ โอ้ ไม่อะโอเคค่ะ เฮ้ย เขาต่อยหนูก่อนอ่ะ
ยูต้องสู้ดิ
เฮ้ยหนูเจอท่าต่อยเร็ว
สู้เขาไว้ สู้เขาไว้นะ
โอ้ยหน้าจอมั่วหมดแล้ว เย่ ปุ่มแซดนี่มันอะไรเนี่ย
ทำไมจะถึงไหนนะไม่ได้กันนะ เอาเป็นว่า
หนูก็เกิดเดียวกันนั่นแหละกับตีธรรมดา เอออันเดียวกันนะ
เอาเป็นว่าจะไปซื้อเดี๋ยวฉันจะไปซื้อผลให้นายแล้วกัน
ฮะซื้อให้ได้เหรอคะ
ซื้อให้ได้
โอเคค่ะ
ให้นายอันนี้คือคำว่า blox fruit dealer ให้นายเดินมา แล้วก็กดคำว่าพูดคุยกับเขา
อ๋อ
อันนี้เขียนว่าคุณขายผลปีศาจคือเขาเดินไปรอบโลก เพื่อหาผลปีศาจแล้วเขาก็หาได้เท่านี้แหละ
อ่า
ซึ่งก็กดไอจะกดดำเนินการต่อ แล้วไอก็จะเลือกผลปีศาจให้เขา
นี่หนูกำลังต่อยคนอยู่ค่ะ โอ้ต่อยคน เย้แล้วสองแล้ว แล้วมีลีนี่มันอะไรอ่ะ ว้าว
จะเสียเงินไปได้7,000นะ
ไม่มีดาบไม่มีปืน
จะเสียเงินไปได้ 7,500 อ่ะ
ไม่หมดปีศาจ แค่ค่าพลังแค่อันเดียวเองอะ ป้องกันดีกว่า นี่ เอ้า
เอ้า
มันไม่ใช่ค่าพลังหรอมันคืออะไรอะ บวกเรื่อยๆอ่ะ อ๋อ
เพื่อน ไอ้กดละกลายเป็นว่าไอ้ซื้อเฉยเลยอ่ะแปลว่าไอ้กินไปเลยอ่ะ
เอ้า
ไอ้แค่คนอื่นยังไงอ่ะ
มันให้ไม่ได้ปะคะ
มันให้ได้
รู้ได้ไงคะว่าให้ได้
เราต้องซื้ออันเดียวกันสองอันหรือเปล่า รู้ฉันไม่รู้วิธี
เย่ โหสุดยอดอ่ะ กดใช้เลยใช้เลย เว้ย คนเมื่อกี้หายไปไหนแล้วนะ คนเมื่อกี้หายไปไหนแล้ว เอ้าจะสู้ยังไงอ่ะ
เอาแล้วคนกูมูกูมูฉันก็หายไปเลย
มัน คือพลังอะไรกันเนี่ย
ไปแปลกนะโกมูโกมูฉัน
แป๊บนะคะ หลบก่อน นี่คือ การพุ่งเฉยๆนะคะ เฮ้ยนึกว่าจะอะไร เฮ้ยมันต่อสู้ได้อะเขากระเด็น หนูจะรอดไหมเนี่ย โอ้ เลือดเต็มแล้ว งงอ่ะ แค่ค่ะ
พี่จะซื้อผลสปินให้นายไม่ได้อะมันเป็นอะไร ดูอติมันอ๋ออติหมุน
เอานี่คือหนูเสร็จ quest ไปแล้ว เหรอคะ งง
นายอยู่สคุยเวลาอะไรอยู่ก็จะได้ EXP 300
เฮ้ยหนูมี 9เลยค่ะ มีพลัง9นี่
หมัดลม เนี่ยโกมูโกมูเลยหายไปแล้ว มุงเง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  มุงเง
ไปที่ร้านกันเลยดีกว่าค่ะ
มุงเง โกมูโกมูจะไปแล้วลาก่อนนะโกมูโกมู
กดพูดคุย
มันจะหนึ่งให้นายไม่ได้สินะ
เอ้า เมื่อกี้หนู
มันอยู่ไหนอ๋ออยู่ตรงนี้
โอ้คือเขาให้เรารับไปเรื่อยหรือเปล่าคุณเกศคะเขาให้เรารับ quest เดิมๆไปเรื่อยหรือเปล่า
ใช่แล้วจนก่อนนายจะเลเวล15แล้วนายก็สามารถไปเกาะใหม่ได้
โอ้
ตอนนี้ใช้เลเวล24แล้ว ฉันแกะขับเรือ วงเล็บเวอร์ชันคนจน ฉันรู้สึกจะคิดว่าจะซื้อผลสปริงให้นายได้ ซื้อมาปุ๊บกินปั๊บกล้วยเป็นอร่อยเนี่ย
เออ
มันจะมี เกาะเวล30ไอโอเค มันจะสู้ เกาะเวล30
เฮ้ยนึกว่าเราเริ่มเลิกชอบคนอื่นได้แล้วไม่ชอบคนอื่นเฮ้ย ว้าว
ฉันว่า ฉันอยากไปเกาะอื่นแล้วอ่ะ
คุณเกศจะไปทิ้งหนูแล้วเหรอคะ
โอ้จะซื้อมาก็ซื้อให้นายไม่ได้ ยังแย่ไปหมดเลย กมุกุมุก็หายไปราคาเป็น100ไอ
เย่แค่คนเดียวนั้นค่ะ
ราคาเป็นแสนนึงโกมุโกมุฉัน รับก่อนนะ
<laughs> คุณเกศเศร้า คุณเกศเข้าสู่สภาวะเศร้า
มันก็ซึมเศร้า
รับค่าพลังเย่
โอ้
มันสุดเท่าไหร่ไม่มีสุด
มันก็จะ
เขายินดีคืนเงินด้วยนะคะ
มันก็จะมีวิธี ที่จะให้บอกคนอื่นได้อยู่แต่ผมไม่รู้นะ
เฮ้ยเราต่อยเขาดีกว่า
ผมขี้เกียจ
quest มีแค่ quest เดียว เขาจะให้เลือกอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตกน้ำตกน้ำขึ้นเรือ ดีไม่ตาย
คุณเกศอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ตกน้ำ ก็ตายเลย
คุณเกศอยู่ไหนแล้วคะ
ฉัน
นั่นเหรอ
กำลังขี่เรือ
เย
อยู่ตรง่ท่าเรือ
ไปด้วยกันค่ะ
นายสามารถกระโดดคอมโบได้ด้วยนะในเดินในไปนั่งด้านหน้า
มีดีเหรอ
ตรงนั้นอะเห็นไหมดำๆอะ
อ๋อ
ดำ
เย่ไปด้วยได้ไหมคะ
ยูสามารถลงน้ำได้นะแต่ไอลงน้ำไม่ได้เพราะว่าไอ
คุณเกศคะนั่งเรือไปด้วยได้ไหมอ่ะ
ฉันกินไปแล้วแป๊บนึงนะเพื่อนฉันขอไปทำ quest ก่อน quest บังตา
เอา
quest บังตามาก
คุณเกศโดน quest บางตา
เดี๋ยวพวกเราจะไปเกาะ
เอากลับไป เอาไปทำร้ายคนต่อดีกว่า
เพื่อนนั่นไม่ต้องกลับมาทำร้ายคนหรอกแป๊บนึง
อ่า เออ อุ้ย
เดี๋ยวฉันขอ ใช้พลังคมแบบ
เฮ้ยหนูไปไล่คุยกับคนอื่นดีกว่า
เป่ามนุษย์ก่อน
คือ set home point พูดคุย
เย็นไหมเพื่อน
กดปุ่ม home ว่าที่นี่ อ่ะดีไหมนะ งั้นเราลองดีกว่า ปุ่ม home จะรอดไหมเนี่ยอากหลุด
กับดานาฉันก็หาย ไอเทพ
ทุกคนคะเมื่อกี้มันไม่ได้เรียกว่า
คาตานะ
set home point ใช่ไหม
พ่นไฟ
โอ้
บนนะเยียบอะไรนักหนา ก็อีคนนิ่งไง
คุยกับเขาดีกว่า
เดี๋ยวนะ
คุย
จอมความหยาบ
โห
I no care
ไม่เป็นไร
ขึ้นไปขี่เรือไปก่อนเนาะ
เรือนี้เราจะขี่เรือได้เมื่อไหร่คะ
โกมูโกมูฉันไปแล้วเบิดลาก่อน
หมายถึงเรือเราจะขี่ได้เมื่อไหร่หรอคะ
ก็เดี๋ยวมันก็ไม่แล้วมันก็แล้วแต่เลยเบิดอายุก็ตามไปก่อนแล้วกัน ฉันจะไปอันนี้ก็คือดาบราคา 1,000นายมีตังกี่พัน
สวัสดีเพื่อนนักดาบ ฉันขายดาบระดับเริ่มต้นของความแข็งแรงและทักษะเท่าเทียมกันคุณจะเลือกอะไร
นายมีตังกี่บาท นายมีตังอยู่ 1,000นายจะมันจะมีดาบคาตาน่าด้วย
มีดาบคานาต้าแล้วก็คัตลัส
คาตาน่าก็คือ นายจะเลือกคาตาน่าไหมคาตาน่าคือที่คาตาน่าก็คือเป็นดาบที่ฉันใช้อ่ะ
นะคะ
ราคา1,000นายอย่าคิดว่าดาบจริงๆมันถูกหรือแพงนะมันก็แพงกันหมดแล้วแหละ
ไม่เอาคัตลัสดีกว่า
คันลาดมันก็1,000นะ
1,000
แต่รูปร่างมันไม่เท่เลยนะเพื่อน
ระดับคานาต้าแล้วคะ
ก็คือไอ้ดาบที่มันยาวๆตรงนั้นเพื่อน
นำกลับดีกว่า ซื้อคัตลัสดีกว่า
คันลัดมันก็คือไอ้
เย่
คันลัดมันจะหน้าตาแบบน่าเกลียด
คุณเกต
อะไร
เมื่อกี้ฟาดหัวคุณเกตเต็มๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตู้เป่า
ไอ้คนนี้ดีกว่า blox fruit dealer สวัสดี
อันนี้เขาขายผลไม้ปีศาจเพื่อนมันแพงหน่อย
ฉันเดินทางรอบโลกเพื่อตามหาผลละ
ตั้ง 5,000เพื่อน
ปีศาจเมื่อไหร่ที่ฉันเจอมันฉันจะเอามันมาเติมในร้านค้าของฉัน
ผลเลขมันแพงมากเลยนะเพื่อน
ฉันจะซื้อ ก็คนหามาด้วยตัวเองดูสิ
รู้หรือยังว่าผลหนึ่งมันแพงมากเลยนะ
เพิ่มเขาไม่ขายนะคะ
เขาขายเพื่อนยูก็กดต่อดิกด
ไม่เห็นนะคะ นั่นเนี่ยเขาพูดให้ขายอ่ะอ๋อ
แล้วยูก็กดดำเนินการต่อแล้วยูจะเห็นว่าราคาผลมันแพงตั้ง 5,000
พูดอะไรยาวเลย การซื้อที่นี่จะไม่คุณมีพลังจากผลปีศาจ การซื้อผลปีศาจใหม่จะเข้ามาแทนผลเดิมที่มีอยู่ถ้าซื้อผลปีศาจด้วย Robux คุณสามารถจะได้ถาวร ไม่ซื้อผล ไม่นะ
ถ้านายกดดำเนินการต่อ
ดำเนินการต่อเลยค่ะ
ผลแรกราคา 5,000 อยู่คงซื้อไม่ได้หรอก
กิโลสปิน
อยู่มีแค่ 200 บาทเอง
ช็อป
มันแพงเพื่อนมันแพงมันแพง
หมดสต็อกด้วย เมทัลบอม เฮ้ยหมดสต็อกหมดเลย
ฉันก็ใช้ ผลสปินฟอฟอฟอปั่นอยู่เย็นไหมเพื่อนอยู่เย็นไหม
เฮ้ย ไม่เอาเย็นไม่ค่อยเท่าไหร่ เย็นไม่ค่อยเท่าไหร่
บอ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 
เฮ้ยทำไมรู้สึกว่ายิ่งลงไปข้างล่างมันยิ่งแพงใช่ไหมคะแล้วทำไมมันหมดขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยขอเลื่อนดูหน่อย เฮ้ยมันแพงขึ้นเรื่อยๆจริง
ชอบมันแพงขึ้นเรื่อยๆไงแล้วมันก็หมดสต็อกเต็มไปหมดเลย โอ้
หมดอะไรขนาดนี้เนี่ย
หมดสต็อกเยอะจัง แต่ไม่เป็นไรเพื่อน
ก็ว่า
นั่นตอนนั้นพอนั่นก็ซื้อผลลูกแรกๆไปก่อน
เราถามโมนาอยู่ข้างนอก
อ๋อ ใช่ค่ะ
โมนากินผัดเห็ดไหมลูก
ตอนนี้นะก็เก็บไว้ก่อน
เฮ้ยเนื้อดาบไปฟันคุยเล่นดีกว่า
ตอนเย็นพูดนะ
เพื่อนนายไม่ได้ขี่เรือกับฉันเหรอ
เดี๋ยวเอามาแบ่งให้แม่ก็ผัดให้พี่เป็นโนโบโน่
อะ ยังทำ quest ไม่เสร็จแล้วค่ะ
มันเยอะ
ขอไปตีคนก่อน5คน
ฉันไป
ผัดเห็ด
ขี่เรือก่อนนะฉันขับเรือไปก่อนแล้วนะ
เอา
เห็ดน่าจะไม่เสียแล้ว
ลาก่อนเพื่อน
ก็กลัวมันเสียก็ผัดเลย
โหดาบสุดยอดมากแล้วค่ะ
นึกว่าจะเอาไปผัดก็ดีเนาะ
ตีไม่ค่อยโดน
ก็มือใหม่อะนะ
โหฟันดาบขนาดนี้ไม่กลัวเป็นฟาดตัวเองเหรอโอ้
เดี๋ยวจะกลับบ้านบอกอาปอนเดอร์
ฟันดาบเยอะเกินฟาดใส่หลังตัวเองเอื้อ
ทำไมนะคะ
ตักผัดเห็ดไปให้โมนา
ปอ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 
หนูทำเป็นควายเสร็จดีกว่า
ปอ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  ปอปอปอ
ยี่ เฮ้ยอะไรอ่ะควายเอ็ดละ
เลือก quest อยู่โอ้เหลือเยอะเลย
ใช่ใช่ใช่ โว้สุดยอด
ที่อยู่ไปเอา quest ไหมครับ
โอ้ท่านี่สุดยอดค่ะ
ความชำนาญ up level ละ
หนูจะได้แอร์สลัชเมื่อไหร่หรือมันใช้ไม่ได้
น่าจะมีความชำนาญของแอชลัสด้วยนะ
เจออะไรอ่ะ โหหนูลงมาไหนแล้ว
เป็นคนที่เขาใช้พลัง
เฮ้ยคือตัดมันไม่ได้อะเย่
แต่เขาก็มาได้
อุ้ยหนูลงมาอีกแล้วอ่ะ
มาเร็วหน่อยเพื่อน
อ่ะคุณเกสรออยู่ใช่ไหมคะ
ง่วงจะพานายไปท่อง jungle
jungle ป่าเหรอคะ
ใช่ป่ะ
เฮ้ยหนูได้เงินเพิ่มขึ้นด้วย
อยู่ไม่กี่พันมาเนี่ยแหละ
ฮะ ไม้มัน ไกลเนี่ยคะ
ให้คนให้ก็ลองดูดิ
เปลี่ยนไม้เป็นปีแสงเถอะค่ะ เฮ้ยจะได้แล้วค่ะใช้ดาบแล้วสุดยอดเลย
นายตามฉันมานะ
ดาบมันจะฟาดแต่ตัวเองกันไม่รู้
ฉันจะพานายไปรับ quest แล้วก็ฆ่าลิงแต่ลิงมันเลเวลตั้ง14
เย้ เรียบร้อย item
นาเดียวตัวตา
เย้
ย
ยังไม่ได้สวมใส่เหรอ
ได้เลย
หนูสวมใส่ไปแล้วนะ เย้
บอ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 บ นายมาทำ quest กับฉันเหรอ
อัพคนนี้ก่อน
มันนอนกับฉันกันเถอะ
พลังดาบเย้
เพราะอยู่ไม่มีผลปีศาจ
<laughs> ไป
ตามฉันมา
หาคุณเกสดีกว่าค่ะ
ไปที่ท่าเรือแล้วนายจะเห็นเรือที่มีชายสี่คนนั่งอยู่ มันคือฉัน
คุณเกสแน่อยู่แล้วล่ะค่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
ชนะ
หีบสมบัตินี่นะ
ถ้านายเก็บตังค์
โอ้
ถ้านายเก็บนายจะได้ตังค์นะเพื่อน
โห 261สุดยอดแล้วค่ะ คุณเกสอยู่ไหนนี่
อยู่ตรงท่าเรือ
ตรงนั้นโอเคค่ะ
นี่ฉันเอง ฉันอยู่นี่เพื่อนกระโดดมาเลย นายกระโดดคอมสองครั้งเลยกระโดดคอมโบเพื่อน เพราะไม่งั้นนายไปไม่ได้
เย่
เนยนายอ
นั่ง
ยู่บนใบเรือ
คุณเกสตั้งกลุ่มโจรสลัดเหรอคะ เย่
เราจะเดินไปทางที่จังเกิล
โอ้ทะเล อยู่ที่ทะเล
อันนี้คือบอกว่าเราตอนนี้อยู่ที่ไหน
อ้าว คือไปตรงไหนคะ
พวกเราจะไปที่ jungle หรือว่าป่า
ตรงสุดนั้นหรือเปล่าคะ เฮ้ยตอนนั้นปะคะ
ใช่ตรงนั้นแหละ
ว่ายน้ำไป
นายว่ายน้ำไปได้แต่ฉันว่ายน้ำไม่ได้นะ
เย่ ลงน้ำลงน้ำ
ลงไปเลยเพื่อน นายตามไม่ทันหรอก โดดแล้ว กระโดด combo ปับปับ ปับ
เย้ถึง jungle แล้วค่ะแล้วว่ายน้ำมาถึง jungle
ปับปับ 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 อีก4 เมตรเพื่อน ฉันจะพานายไปรับ
โห
quest นะเพื่อน
อะไรนะ monkey อ้า
เพื่อนนาย
อ้า
ยาเพื่อน
มัน
มันต่อยแรงเพื่อนมาต่อยแรงมาต่อยทีละ10เลยนะเพื่อน คาตาน่าฟันมาตกน้ำตายไปซะ
เฮ้ย
ไม่สามารถโจมตีผู้เล่นที่เลเวลต่ำกว่า 20ได้
เราไปสำรวจป่าดีกว่าค่ะ เย่
เพื่อนนายตามฉันมา
เอา เราไปไหนคะ
พอดีว่าฉันจะมีทางให้นายไปอ่ะ
ตามคุณเกสไปดีกว่าค่ะ
นายตามฉันมานะ นี่เพื่อนนายตามฉันมาก่อน
เฮ้ยอะไรอะ เรือ
นั่นคือจุดที่นายจะต้องไปรับ quest และนายก็จะได้มีบทบาทเป็นข้าเลย
เอาอะไรอะ เพิ่ม
ตามฉันมา
วันนี้เหรอคะ มันดูไงไม่รู้อะ
ตามฉันมาตรงนี้
ตรงนี้ไงคะ
ตรงนี้เพื่อนตรงนี้
บอกว่านี่คือทางขึ้น
ไม่ใช่
เหรอ
อยู่ตรงนี้
โอ้
บอกไปแล้วตรงนี้
คุณเกสอะ อ๋อ
ก็จะไปไหนโอ้ยมันมองยากเหมือนกันนะเพื่อน มันเทาบือเลย
มันทางหรืออะไรเนี่ย ถึงแล้วค่ะ Blox Fruit dealer cousin โอ้
เพื่อนนาย ไปอีกที่มั้ง
ญาติของ Blox Fruit dealer สวัสดีฉันคือญาติของคนขายปีศาจและฉันจะง่ายว่าคุณญาติก็ได้ทำไมไม่ให้เรียกชื่อเขาหรืออะไรแบบนี้เรียกคุณญาติเนี่ยนะ ฉันขายผลปีศาจแบบสุ่มให้กับผู้คนทุกๆ2 ชั่วโมง ยิ่งเลือกสูงยิ่งเสียค่าใช้จ่าย
ฮะ ทำไมมันลึกเสร็จสิ้นเฉยเลยอ่ะ
ในเลือกไม่สูงค่ะ
ทำไมอยู่ดีๆเครื่องไอ้มันดับอ่ะ
มาแล้ว50 50 มันจะถึงเมื่อไหร่อ่ะ
ทำไมอยู่ดีๆเครื่องไอ้มันบันทึกเสร็จสิ้นเฉยเลยอ่ะ
เนี่ยค่ะ
เครื่องไอ้เป็นอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เครื่องไอ้ทำไมมันอยู่ดีๆมันก็หยุดบันทึกนะ
คุณเกสไฟล์เต็มแล้วมั้งคะ
ก็
คุณเกสก็เครื่องเต็ม ตรวจอะไรมาเยอะเกิน
ไม่สามารถเล่นต่อได้ถ้าอยากรู้จริงๆก็ไม่สามารถดูได้ ต้อง ทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวจะลงก่อนแล้วก็
นักผจญภัย
ทุกคนจะคงดูได้แค่นี้
นัก quest เฮ้ยมันคืออะไรครับมีกอริลลาด้วยเหรอคะ
ก็ในตามขึ้นมา
มังกี้กอริลลากอริลลาคิง มังกี้
ในตามขึ้นมาเปลี่ยนอยู่ไหน ใช่นะอยู่นู่นแล้วนั่นน่ะนั่นอันนั้นคือจุดรับ quest
คือเราต้องเลือกถึง10ก่อนถึงจะได้ใช่ไหมคะไม่เป็นไรเลือก9
เงียบ
6ตัวโอเคค่ะโอ้คุณเกสกลับมาแล้วโอเค
แล้วนายก็จะได้รับภารกิจ
คุณเกสเสร็จแล้ว
มังกี้
เอาเขาไม่ให้หนูรับ quest ค่ะ
นายก็กดไปที่ มังกี้แล้วนายก็กดคำว่ายืนยัน
ก็เลเวลมันไม่ถึงอะค่ะ
แล้วนายไม่เลเวลนายไม่ถึง15ไงฉันถึงแล้วฉันถึง20ด้วยซ้ำ
ว่ายน้ำดีกว่า
เอ้ยจะไม่เอากอริลลาคิง
10ก็ได้ไหมคะ มันคืออะไรคะ
อันนั้น อีตัวที่อยู่กำลังเดินเข้าไปใกล้ๆนี่ก็คือมังกี้
ค่ะเมื่อกี้สู่หนูไม่ได้แล้วค่ะ
มังกี้อ่ะโดนอยู่จะตายแล้วมึงเพื่อน เพื่อนอยู่อย่ายุ่งกับมันดีมันอยู่ก็ตาย
เฮ้ยอะไรกันคะ
นั่นไง
เกสนี่ก็
อยู่กับตาย มัด
ดูมันตามมาด้วย
วิ่งฟัน ตาย
เพิ่ม
quest หนึ่งหนึ่งตัว รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
โอ้ เฮ้ยน่าจะเป็นบ้านหรือเปล่า
มันไม่ใช่บ้านคือมันเป็นห้องใต้ดินของเขาเองเป็นทางใต้ดิน เฮ้ยลิง อย่าหาเรื่องไอ้ข่อยนะ
ที่นี่มีแค่นี้ใช่ไหมคะ
ฟันเปลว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  มันก็มีของจริงมันจะมีคิงคองด้วยแต่ว่าคิงคองที่ไม่รู้นะมันหายไปไหนก็ไม่รู้
เย่ เฮ้ยอะไรเนี่ย เข้าไปในพุ่มไม้ถ้ามองว่าเห็นอะ
สปริน โจมตีสปรินโจมตีไม่ได้ โอ้สปรินมันแปลว่าอะไรสปรินมันกลายเป็นกระเป๋ากีฬาเฉยเลย
สปินมันคือหมุนไม่ใช่เหรอคะ
ไม่คิดว่าแบบไม่คิดว่ากระเป๋ากีฬา
ไหนนี่
ไหน ไหน จอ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 
เฮ้ยเราไปหาลิงเราไปฆ่าลิงกันดีกว่า
จอจอจอ จอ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 
จะได้ไหมเนี่ย
คงไม่ติดเลยสินะจอจอจอ จอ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 
เจ็ด home point แล้ว เซต home point ทำยังไงคะมันคืออะไร
เฮ้ย
เฮ้ยตอนนั้นด้วยเหรอ งั้นสรุปป่านี้ไม่ครบเลยด้วยซ้ำ ซากดึกดำบรรพ์
พอดพามพาม พอดพามพามพา
สุดยอดแล้วค่ะ
ม พอดพาม
เฮ้ยมันไม่ควรเป็นป่ามันเหมือนเกาะมากกว่านะคะ
พาม มันเป็นเกาะป่าแบบเพราะว่าเป็นป่าที่มันผสมกับเกาะ
ปกติเกาะมันก็ต้องมีต้นไม้แบบนี้ธรรมดาไม่ใช่เหรอคะ
ปึ้งไม่ถึง
เอามาลิงนอนอ่ะ
พัมพัมพัมพาม
ลิงมาดูง่วงนะคะ
พอดำพัมพาม ฉันล่อลิงลงน้ำดีกว่า
เฮ้ยตอนนั้นคุยกันที่ไหน
ลิงมันตกน้ำนะเพื่อน ทำไมลิงไปอยู่บนสะพานได้อะ
เฮ้ยลิงไม่ยอมลงน้ำ แล้วก็ตีจากข้างล่าง เย้ เรียกว่าอัพ คันลาด เอามาจาก level up แค่ดาบใช่ไหมคะ งั้นตัวหนูก็จะไม่ up ใช่ไหมอ่ะคุณเกสคะจะเป็นไงตัวละครเรา level up คะ
ดาบมันก็อัพนะเพื่อนเมื่อยูฆ่าตัวละครเมื่อยูฆ่าตัวได้เนี่ยยูอัพเลเวลไปถึงเลเวล9แล้ว
มันค่อยๆขึ้นใช่ไหมคะ
เดี๋ยวมันจะค่อยๆขึ้น
โอเคค่ะ
เฮ้ยพุ่งมาอย่างนี้เลย พะดะพัมพัม พะดะมัมพัมพาม
พลังชีวิตศูนย์
พะดะพัมพัม
อ้าหนูสลายไปนี่เชียว
พัมตัมตัมตั
ปิ้ว
มตัม
เฮ้ยหนูไม่ได้ save จุดเกิดที่นี่นะ
เต็มลิง ตะนะตายมัน ลิงจงตาย เพื่อนขอเลิกเล่นก่อนนะ
ไปหาลิงต่อดีกว่า อ๋อค่ะ
ถ้าจะกลับบ้านก็ขี่เรือเองแล้วกันนะ
โอเคค่ะ
จะตายแล้ว ปะดะปั๊มปั๊ม บอกฟุตพัง
อ่า เอาลิงมันฆ่าหนูไปสองแล้วค่ะ เข้าไปคลิปแค่นี้ก่อนดีกว่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ